ถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการอุทยานสัมพันธ์ค่ะ
เมื่ออาทิตย์อุทัย ส่องทั่วท้องถิ่นไพร โลกแจ่มใสอีกครั้ง
สวัสดีครับ ก็มาพบกับรายการอุทยานสัมพันธ์ ประจำวันเสาร์ที่4มีนาคมพ.ศ. 2563นะครับ กับผมนายอุดมการณ์ พรหมนวล ทำหน้าที่ผู้ช่วยหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่คป3บ้านน้ำราบประจำอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าโดยมีนายสมชัยแสงแก้ว เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า วันนี้ก็มีข่าวสารมาประชาสัมพันธ์หลายๆเรื่อง ก็เรื่องแรกก็นะครับนะก็ตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ โรคระบาดไวรัสโคโรนา หรือว่าโควิด -19 ก็เนื่องจากสถานการณ์นี้ก็ มีคำสั่ง ให้ปิดอุทยานแห่งชาติ นะครับ หรือที่ท่องเที่ยว ทุกๆที่ของประเทศไทย นายธัญญา เนติธรรมคุณอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีคำสั่งประกาศปิด ให้บริการภายในอุทยานแห่งชาติ และวนอุทยาน เขตรักษาพันธุ์เขตอำลาสัตว์ป่า หน่วยงานในสังกัดสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า ที่มีแหล่งศึกษา ธรรมชาติและการท่องเที่ยวทั่วประเทศ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัส โควิด -19 เมื่อตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2563 เป็นต้นไปนะครับ ทั้งนี้จากสถานการณ์ โรคติดต่อนะครับไวรัสโคโรนา 19 หรือ โควิด -19 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงออกมาตรการ เพื่อลด การแพร่ระบาดของไวรัส โควิดไม่ให้ขยายตัว ไปในวงกว้างนะครับนะ ทั้งนี้นายวรวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคนปัจจุบัน ได้ประชุมหารือกับนายธรรมธัญญาเนติธรรมกุล อธิบดี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รวมทั้งผู้บริหารภายในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เห็น ความห่วงใย เนื่องจากประชาชนได้เดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากจากกรุงเทพก็ดีจากต่างจังหวัดก็ดี นะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้ไวรัส นะครับที่เกิดขึ้นตอนนี้ไวรัสโคโรนาโควิด -19 นี่แหละ กระจายหรือ แพร่กระจายไปในพื้นที่วงกว้างก็เลย สั่งปิด นะครับนะอุทยานแห่งชาติ วนอุทยานเขตรักษาพันธุ์เขตห้ามล่าสัตว์ป่าและหน่วยงานในสังกัด สำนัก อนุรักษ์สัตว์ป่าทุกๆทีนะครับเป็นการชั่วคราวและทางนี้ ทางท่านก็บอกว่า เพื่อจะได้มีโอกาสในการหยุด นะครับพักของธรรมชาติ นะครับทรัพยากรด้วยและก็ได้ซ่อมแซมปรับปรุงพื้นที่นะครับ กระทั่งนี้ก็เจ้าหน้าที่ไม่ใช่ว่า ปิดอุทยานปิดที่ท่องเที่ยว แล้วเจ้าหน้าที่หยุดทำงานไปด้วยนะครับ ไม่ใช่นะครับเจ้าหน้าที่เขายังทำงานปกติ นะครับ เมื่อวาน เขามีข่าวร้าย ข่าวไม่ดีเลยนะครับ ก็ เจ้าหน้าที่ทำงานทุกวันครับแต่ว่า การฉวยโอกาสของคนนี่แหละครับ ไวรัสน่ากลัวอยู่แล้วแต่คนน่ากลัวว่า ก็คงจะคิดว่าเจ้าหน้าที่ไม่ทำงาน ก็เลยเข้าไปบุกรุกตัดไม้ล่าสัตว์ ก็เมื่อวานก็ จับไปได้2 คดี ในพื้นที่จังหวัดตรังและพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ในจังหวัดของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จับไม้ได้เป็นไม้ชนิดลุ่มโพ ก็ถือว่าเจ้าหน้าที่ยังทำงานอยู่ครับปกตินะนี่ประกาศตัวไปเลยนะครับประชาสัมพันธ์เลยไม่ใช่หยุดนะครับ อย่าคิดว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ทำงาน แต่จังหวัดตรังนี่จับผู้ล่าสัตว์ได้จำนวน3 คน ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับนะ ก็เรื่องต่อไปก็ ทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วครับ เรื่องต่อไปก็คือการแจ้งสิทธิครอบครองพื้นที่นะครับที่ฐานทำกินในพื้นที่พานุรักษ์ ส่วนยางพาราส่วนปาล์มส่วนผสมส่วนผลไม้ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ทำ เกือบจะ หมดแล้วนะครับในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า ก็มีอยู่3จังหวัดนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังจังหวัดพัทลุง พื้นที่ครอบคลุมก็400,000 กว่าราย แล้วก็ในพื้นที่ที่ชาวบ้านทำกินอยู่ในเขตป่ารักประมาณ100,000 กว่ารายนะครับก็ ถือว่า มากอยู่พอสมควรก็ ทำไปหลายๆหมู่บ้านแล้วในวันที่23กรกฎาคมนี้ก็จะเสร็จสิ้นกำหนดการ ถือว่าคงทันตอนนี้ในส่วนของกระผมนะครับที่ผมทำอยู่ที่ อำเภอนาโยงนะครับจังหวัดตรัง ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยพิทักษ์อุทยานชาติคป3บ้านน้ำราบ ก็มีเหลืออีกหนึ่งหมู่บ้านแต่ก็ประมาณสัก 4,000 ถึง 5,000 รายตอนนี้ก็รับแจ้งนะครับรับแจ้ง แล้วก็ ใช้มาตรการเข้มข้นเหมือนกันในการปกป้องดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็ ให้พี่น้องประชาชนป้องกันนะครับใช้แมสปิดแมสนะครับเพื่อป้องกันไวรัสนะโคโรนาโควิดนี่แหละแรงไงภาษาบ้านเรานะครับ ก็ญาติพี่น้องทุกคนบางคนก็ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องนะครับชนบทเข้าไปในพื้นที่ชนบทก็ยังไม่รู้เลยบางคนคนแก่ๆว่าน้อยใจผู้ปิดผู้ปิดปากกันใจ <laughs> นะครับนะ เขาก็ยังไม่รู้นะครับเราต้องบอกเขานะครับนะบางทีเขาก็ไม่ได้มีโรคติดต่อให้เราหรอกแต่กลัวเราจะไปติดไอ้เขานะครับนะนี่ตอนนี้ก็เดินทางมาก็มีหลายๆด้านนะจากผมมาจากพัทลุงนะครับมาจัดรายการที่จังหวัดตรังก็ถือว่าทุกวันเสาร์นะครับพบกัน วันนี้ก็ เป็นตอนเดือนนะครับนะเขาชวนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะ ก็ตอนนี้ก็มีมาตรการนะครับจาก นายกรัฐมนตรี นะครับ เรื่องมาตรการนะครับ เคอร์ฟิว นะครับมาตรการเคอร์ฟิวคืออะไรเคอร์ฟิวก็คือ มาตรการฉุกเฉิน นะครับมาตรการฉุกเฉินที่ได้ประกาศนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับนายประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผู้บริหาร ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่กระจายของไวรัสโคโรนา หรือโควิด 2019 ได้ออกคำสั่ง นะครับลงนามทางกำหนดออกตามความในมาตรา 9แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 ฉบับที่ 2 ตามที่ได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตทุกที่ทั่วราชอาณาจักรและได้ออกข้อกำหนดฉบับที่ 1 ลงวันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2563 แล้ว เพื่อมีมาตรการต่างๆเพิ่มขึ้นตามความจำเป็นเพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ลงได้โดยเร็วอาศัยอำนาจความ ในมาตรา 9 แห่ง พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 นายกรัฐมนตรีจึงออกข้อกำหนดเพิ่มเติมฉบับที่ 2 ดังต่อไปนี้ นะครับข้อที่ 1 ห้ามบุคคลใด ทั่วราชอาณาจักร ออกนอกเขตสถานระหว่างเวลา 22 นาฬิกาตี 10 กลางคืนนะครับคุยให้กันถึงตี 4 หัวเช้านะ ของวันรุ่งขึ้น เว้นแต่มีความจำเป็นหรือเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์การธนาคารการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคผลผลิตการเกษตรยาเวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์หนังสือพิมพ์การขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง การขนส่งพัสดุการขนส่งสินค้าเพื่อนำเข้าหรือส่งออก การขนย้ายประชาชนไปสู่เอกเทศ เพื่อกักกันตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อเอกเทศคืออะไรกับผังหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับนะนั่นคือความหมายของเอกเทศนะครับผังหนึ่งส่วนหนึ่ง การเข้าออกเวรยามทำงานผลัดกลางคืนนะเหมือนหมู่ผมเนี่ยแหละครับนะทำงานบางทีก็ต้องออกกลางคืน ภารกิจไม่แน่นอนกับตำรวจทหารป่าไม้ พยาบาล นะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามการปกครองท้องถิ่นพื้นเมืองนะครับนะ ก็ไม่แน่นอนนะครับตรงนี้มีข้อยกเว้นนะครับแต่ต้องมีบัตรและคำสั่งนะครับนะตามปกติ ครับหรือการเดินทางมาจากหรือไปยังท่าอากาศยาน โดยมีเอกสารรับรองความจำเป็นหรือเอกสารเกี่ยวข้องกับสินค้าหรือการเดินทาง และมีมาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดฉบับที่3หรือเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามข้อกำหนด ประกาศหรือคำสั่งต่างๆของทางราชการหรือมีเหตุจำเป็นอื่นๆโดยได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้ใดฝ่าฝืน มีโทษระหว่างนะครับ ระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับทั้งนี้ตามมาตรการตามมาตรา 18 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับ พ.ศ. 2548 นะครับข้อที่2ในกรณีที่มีการประกาศ หรือสั่งห้าม หรือ แนะนำในลักษณะข้อที่1วรรคที่1สำหรับจังหวัดพื้นที่หรือสถานที่ใดๆ โดยกำหนดเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาที่เข้มงวดหรือเคร่งครัดว่า ข้อกำหนดนี้ให้ปฏิบัติตามประกาศหรือคำสั่งนั้น ต่อไปด้วย ข้อที่3ในกรณีที่ไม่อาจกระจายบุคคลใดซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทาง เพื่อออกไปนอกราชอาณาจักรได้ ให้คณะกรรมการโรคติดต่อ จังหวัดหรือคณะกรรมการ โรคติดต่อกรุงเทพมหานคร จัดที่ เอกเทศนะครับเอกเทศแล้วนะปากหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งนะครับจัดตรงไหนก็ได้นะครับเพื่อควบคุม หรือกักกันบุคคลดังกล่าวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคตามเงื่อนไข และระยะเวลาที่กำหนด นะครับนะเป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวเรานะครับนะโรคนะครับต้องดูแลนะครับน่ากลัวว่าสงครามเลยนะครับโรคนะครับนะตั้งแต่วันที่3 เมษายน พ.ศ. 2563 เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ประกาศณวันที่2 เมษายน พ.ศ. 2563 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเรื่องดีๆนะครับเรื่องมาตรการเคอร์ฟิว นะครับมาตรการฉุกเฉินนะครับตอนนี้ เราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับนะดูแลคนอื่นด้วย ตอนนี้การท่องเที่ยว หยุดก่อนนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติตามสโลแกน เลยนะครับนะอยากรักป่า ตอนนี้ก็ ช่วยดูแลข้างรุ่นข้างบ้าน มีอะไรก็ทำกันอยู่ที่บ้านก่อนตอนนี้นะครับนะ ก็อย่าเพิ่งออกไปไหนกันนะ เมื่อวาน นะครับก็เจ้าหน้าที่ก็ รู้สึกเสียใจนะครับนะที่ ได้จับกุม ผู้ทำไม้ขอนไม้นะครับยังมีการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นานแล้วนะครับในไม่เห็นการบุกรุกแบบนี้นะ เนี่ยนี่ครับเพราะว่าคนช่วยโอกาส แต่ดีนะครับว่าเจ้าหน้าที่ทำงานกันอยู่ทุกวันนะครับพูดถึงผู้พิทักษ์นะครับขอพิทักษ์ป่า ทุกคนทำงานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีเวรยามดูแลลาดตระเวนนะครับเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยอนุญาตก็ผู้เข้ายา คำสั่งของหัวหน้าสมชัยแสงแก้ว นะครับ เน้นย้ำนะครับเคร่งครัดว่าห้ามมีการกระทำผิดโดยเด็ดขาด แต่ เราก็ห้ามเลยกับ บุคลากรนะครับถามบอกตรงเลยว่าเพียงพอไหม นะครับบุคลากรใจโซ่เพียงพอครับแต่ว่าการทำงานบางทีอาจจะ ดูแลได้ ไม่ทั่วถึง เพราะเรา พริบตาเดียวครับมันทำแล้วนะครับนะก็เนี่ยการทำผิดนะครับนะก็ ถือว่า จับ นะครับอย่างน้อยๆก็มีประสิทธิภาพนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องขอขอบคุณนะเมื่อวานนะครับแล้วว่าเขานำโดยหัวหน้าสมใจแสงแก้วนะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานจับกุมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะได้ไม้มา ไล่โทน นะครับผู้ต้องหาหลบหนี ตอนนี้ก็อยู่ในการระหว่าง สืบสวนสอบสวนนะครับห้าคนทิพย์ กระทำผิดมา ดำเนินคดีต่อไป และอีกคดีหนึ่งนะครับ ก็ ที่จังหวัดตรังนะครับอำเภอห้วยยอด ก็จับกุม ผู้ล่าสัตว์ได้3คนอาวุธปืน2กระบอกนะครับตรงที่บ้านลำแพหมู่ที่2ตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง นี่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนนะครับออกลาดตระเวนเชิงคุณภาพตอนนี้เราทำงานกันไล่ด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการครอบครองที่ดินในพื้นที่ป่ารักขอแก้ปัญหาแก้ไขให้ครับพี่น้องประชาชน อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่2ก็คือการลาดตระเวน ตอนนี้สมัติป่าโท นะบางคนว่าป่าไม้ทำอะไรจ้าไม่ได้ทำอะไรครับเขาทำงานอยู่ในป่านะครับ ลาดตระเวนพี่น้องประชาชนไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะกินเงิน <laughs> หรือว่าทำงาน โดยที่ว่า หน้าบ่ายๆนะครับนะตอนนี้มีระบบเทคโนโลยีติดตาม GPS ครับมี Track นะครับมีเส้นมี mark point mark จุดเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพ นะครับ ถ้าไม่เดินจริงๆนะครับเส้นจะไม่พุด นะครับนี่เป็นเรื่องที่เขาทำงานกันแต่เด็กก็ทำงานมานั้นนะครับต่างบูต่างบุญกันนะครับนะ ก็เจ้าหน้าที่อุทยานก็ตั้งใจนะครับทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อรักษา ทรัพยากร คนไทยเรานี่แหละแต่เราแรงแก่ๆเรารักษา ป่าจังหวัดตรัง ป่าจังหวัดปัตตานีป่าจังหวัดนครศรีธรรมราชในพื้นที่เขตรับผิดชอบของผมนี้ นะครับให้ได้ก่อน นะครับนะเจ้าหน้าที่ ทำงานเต็มที่อยู่แล้วครับ แต่อยากได้ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนให้เป็นหูเป็นตา มีข้าวไรก็ บอกกันได้นะครับนะปั่นปลือได้ปั่นปลือหรือจะขอคำปรึกษา ได้ทุกเรื่องครับพี่น้องประชาชน โทรไปที่อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าก็ได้โทรมาที่ผมก็ได้โทรไปขึ้นไปที่หน่วยก็ได้นะครับหรือหน่วยงานส่วนราชการนะครับ ที่เป็น เกี่ยวข้องกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินี้ไปถามได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องขออนุญาต หรือว่าทำไร ก็ใบรับรองทำให้หมดครับ ตอนนี้เราก็ต้องร่วมมือแบบบูรณาการนะครับนะพี่น้องประชาชนภาคประชาชนเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ไม่ใช่ว่า ฉันเป็นอบต.ฉันไม่ต้องดูแลป่าแล้วฉันเป็นกำนันผู้ใหญ่ฉันไม่ต้องมาดูแลป่าทุกคนไม่ใช่ว่าได้ป่าไม้เลยอย่างเดียวนะทุกคนต้องร่วมมือกันแม่นะ ผมก็ทำงานในพื้นที่นะครับนะเข้าใจว่าหนึ่งผู้นำชุมชนภาคประชาชนเราต้องไปพูดคุยกับเขาให้เขาเข้าใจตอนนี้ถือว่า ดีนะครับดีมากเลยนะครับตั้งแต่ทำงานมา9 ปีก็ถือว่า ดีมากนะครับภาคประชาชนก็ดีนะครับหลังนั้นเมื่อวานซื้อเขาไปรับแจ้ง สิทธิตำบลละม่ออำเภอนาโยงจังหวัดตรังหมู่ที่9นะครับก็ มีประชาชนมาแจ้ง จำนงข้อ นะครับรับรองสิทธิ์การทำประโยชน์ในพื้นที่ป่ารัก300 กว่ารายแล้วนะครับ 4,000 กว่าราย ตอนนี้ก็ ดำเนินการเดินไปเมื่อวานก็ได้ไปไล่รอยลายได้นะครับนะก็ ทำเพื่อก็ได้ครับให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่ารักนะครับในพื้นที่ ที่เขาก็ทำกินมาก่อนนะครับทำกินกันมาแล้วก็ให้เกิด สิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับนะก็ วันนี้นะครับนะก็มีเรื่องราวนะครับนะที่มา ประชาสัมพันธ์นะครับนะ ก็ที่พูดไปนะครับเนาะก็ฝากถึงนะครับตอนนี้สุดท้ายแล้วก็ ฝากถึง อยากให้พี่น้องประชาชน ช่วยดูแลตัวเอง ตอนนี้แหล่งท่องเที่ยวยังไม่ต้องไปนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเน้นย้ำนะครับนะวันนี้รายการอุทยานสัมพันธ์ อุทยานแห่งชาติเข้าภูเข้ายา นะครับนะ หมายความห่วงใยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน แล้วก็มาบอกกล่าวเล่าเรื่องข้อมูลดีๆนะครับนะยังทำได้ต่างหมดต่างเป้ไม่ว่าจะเป็น จิตใจอนุรักษ์นะครับทำได้จิตสำนึกต้องมีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับนะทำได้ที่บ้านตอนนี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับนะอุทยานยังไม่ต้องมานะครับเดี๋ยวผมดูแลเองนะครับนะ ดูแลสุขภาพก่อนตอนนี้นะก็อยากทุกคนดูแลสุขภาพอาหารการกินนะครับนะอย่าไป คิดพะวงให้มันมากนะครับอย่าสร้างความกลัวความวิตกให้มันมาก คิดไอ้ป้อนปลงๆว่าเราไม่ไปไหนเราไม่ติด เราไปตึงตาเราสุขภาพคลายๆ มีน้ำมูกไอจามไปตรวจเช็คได้ครับที่โรงพยาบาล ไปตรวจเช็คได้ครับ เราก็อย่าไปเจ้าเตือนว่า เป็นน้ำมูกเป็นหวัดเป็นไรเดี๋ยวมันจะเสียสุขภาพจิตเปล่าๆนะครับนะการบริหารจิตนี่คือ <laughs> ก็ว่าโยเปลือในยุคเคอร์ฟิวนะครับนะ5วิธีนะครับส่งตายกันไปนะครับนะก็อยากบอก5วิธีคลายเครียดนะครับนะ ในยุคเคอร์ฟิวหรือในยุคการ อยู่กับบ้านในยุคของโรคไวรัสการป้องกันการกักตัวนะครับนะวิธีแรกนะ ก็1ก็งดปาร์ตี้ที่ร้านนอกบ้านเปลี่ยนมาปาร์ตี้ออนไลน์กันนะตอนนี้โทรศัพท์นี่มันเล่นกันหมดนะเห็นกันหมดนะครับ คุยไลน์คุยเฟซคุย ไลน์เพนะครับนะตอนนี้มันเล่นกันหมดนะอันดับที่2ก็ทำ ลิปดูหนังนะครับฟังเพลงที่ ชอบนะครับคือเล่หนังเล่ โทรทัศน์เล่ ฟังเพลงนะครับสร้างกิจกรรมให้กับตัวเองนะครับให้ผ่อนคลายนะครับนะอันดับที่3งดกินข้าวนอกบ้าน เปลี่ยนเวลามาทำกินเองบ้าง นะครับคนเราช่วงนี้ <laughs> ก่อนหน้านี้ก็ ใช้ชีวิตแบบสบายๆก็คือ ไม่เคยทำกินนะซื้อปักเดียวนะครับนะแล้วก็อยู่แบบสบายๆนี่ตอนนี้เราได้กักตัวเราได้อยู่บ้านเราได้ทำกินเราได้เรียนรู้กับว่า ใจจิตที่สงบสงบได้ทำกับข้าวกินเองบ้างนะครับนะ4นะครับฆ่าเวลาให้เกิดประโยชน์นะครับนะ upskill นะครับด้านภาษาใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ก็คือ upskill ก็คือการ ลองแลพูดนะครับอ่านหนังสือ พูดภาษาโน้มั่งภาษานี้มั่งอ่านได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะครับตอนนี้เวลาเรามีเราอย่าบ่นเราไม่มีนะครับเพราะบางคนก็ไม่ได้ทำงานได้ไม่ได้ไปไหนนะครับนะ โอเคนะครับนะ5ดูแลสุขภาพข้าวนอนเร็วขึ้น ก็ตื่น ได้เช้าขึ้นนะครับนะมันเป็นเรื่องจริงนะครับตอนนี้ผมก็เข้านอนไวนะครับที่8ที่9ที่10ก็นอนแล้วนะครับพอที่10 22 นาฬิกาก็ห้ามออกจากบ้านนะครับประกาศเคอร์ฟิวสถานการณ์ฉุกเฉิน พอที่4นะครับก็หลังจากที่4นะครับก็ออกได้นะครับนะบางคนว่า ประกาศเคอร์ฟิวประกาศที่10กลางคืนจนถึงที่เจ้ว่าลุงนี่เราโควิดมันแพร่ระบาดตอนนั้นนะว่ะ <laughs> ที่จริงเลยแต่เราเข้าใจทุกเราคือว่า สถานบันเทิงนะครับนะแหล่งท่องเที่ยวนะครับนะก็เรื่องการ มั่วสุมกลางคืนมันก็ยังมีอยู่ก็เลยต้องประกาศเคอร์ฟิวนะครับนะแล้วก็งดออกจากบ้านกันนะนี่ตอนนี้ว่าหลายๆจังหวัดเขาก็ปิดจังหวัดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตนะที่ได้ข่าวมานะครับนะตอนนี้ก็มันจะมีพัทลุง ตรังนี่นะครับผมเราก็ฟังข่าวไปเรื่อยๆนะครับนะเสพข่าวกันยังมีสตินะครับเสพข่าวยังมีสติแล้วก็ฟังข่าวยังมีสตินะครับนะแจ้กันยังมีสตินะครับ ก็ ฝากความห่วงใยนะครับจากรายการอุทยานสัมพันธ์วันนี้นะครับนะก็ได้เวลานะครับพอดีแล้วครับ พบกันสัปดาห์หน้าแล้วนะครับนะก็วันนี้กับผมนายอุดมการณ์ พุ่มนวล ทำหน้าที่ผู้ช่วยหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่เขาปอซ้ำบ้านน้ำราบประจำอุทยานแห่งชาติเขาปูเขายา ทำงานอยู่ตรงอันดามันเกตเวย์เป็นเขาประพานะครับนะก็ตอนนี้ก็ปิดเหมือนกันตรงนั้นปิดนะครับปิดให้เข้าเที่ยวปิดให้เข้าเหมือนกันนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณวนาสมชัยแสงแก้วนะครับ ผู้ช่วยซาลินีช่วยยกนะครับที่ หมอไม้ผมมาจัดรายการอุทยานสัมพันธ์ในวันนี้เพื่อบอกกล่าว ประชาสัมพันธ์ข้อมูลดีๆของอุทยานแห่งชาติเขาปูเขายานะครับแล้วก็ผลการปฏิบัติงาน ตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับนะสวท 91.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับที่ให้โอกาสผมนะครับนะ ผิดบาง คุยไวไปบางต้องขออภัยด้วยนะครับนะ แล้วก็ต้องขอคำติชมนะครับนะ จากหลายๆท่านนะครับก็วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย ซอกซ้อนซ้ำๆคงคงซ้ำซ้ำวนวน หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำซ้ำ ไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำยันอีกวัน ขนควาย หากินทำงานรับใช้ใคร หนอ หัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเดิมหัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่ เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำๆไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำยันอีกวัน ขนควายหากินทำงานรับใช้ใคร หนอ หัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเดิมหัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา
กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย สอบซ้อนซ้ำซ้ำ คงโค้งซ้ำซ้ำ วนวน คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิม เสมอ ทุกเวลา กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย สอกซ้อนซ้ำๆ โค้งโค้งซ้ำๆวนวน คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา